เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Night Crows กับผม NutserX นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับในส่วนของอาชีพที่ฟาร์มดีที่สุดนะครับ แล้วก็เป็นอาชีพที่โจมตีได้ไกลที่สุดในเกมนะครับ ก็เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากอาชีพธนูนั่นเองนะครับ หรือว่า Archer นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอาชีพนี้นะครับมี skill รายละเอียดอะไรบ้าง ทั้งในส่วนของ skill โจมตีแล้วก็ในส่วนของ skill passive เดี๋ยวเราไปรับชมกัน ก่อนอื่นเลยนะครับ ขออนุญาตฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเกมนี้ต่อไปนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับอาชีพธนูนะครับ ก็ขอเกริ่นก่อนเลยนะครับ ว่าเป็นอาชีพที่บอกได้เลยว่าโจมตีได้ไกลและโจมตีได้เร็วมากๆ ก็เป็นอาชีพที่ทางเกาหลีนะครับให้ความนิยมไม่แพ้กับดาบใหญ่เลยทีเดียว ก็บอกเลยนะครับว่าเพื่อนๆท่านใดนะครับที่เป็นสายฟาร์มนะครับหรือว่าชอบโจมตีระยะไกล สามารถที่จะเล่นอาชีพนี้ได้เลยนะครับเพราะบอกได้เลยว่ามันเป็นอาชีพที่โจมตีไกลมาก แล้วก็เล่นง่ายที่สุดในเกมแล้วก็ว่าได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับสำหรับ skill เบื้องต้นสำหรับอาชีพ Archer นั่นเองนะครับไปดูกันเลย
เตราโกพัทรับเติมเกมมือถือราคาถูก รีวิวแน่น ระดับ 5 ดาว ถูกกว่าการเติมเอง สะดวกปลอดภัยแน่นอน และที่สำคัญ บริษัทจดทะเบียนถูกต้อง 100%ห้ามลืม บอกชื่อช่อง NutserX ด้วยนะครับ รับส่วนลดพิเศษฟรี สแกน QR Code ได้เลย อยากเติมเกมต้อง s t e r a Go พัท
สำหรับ skill แรกนะครับก็คือ skill โจมตีธรรมดานะครับไม่มี cooldown ไม่มี damage อะไรทั้งสิ้นนะครับขึ้นอยู่กับ status หลักของตัวละครเรานั่นเองนะครับ skill ที่2นะครับสามารถใช้ร่วมได้กับ skill ของ Assassin นั่นเองนะครับก็คือคลาสเดียวกับ Assassin นั่นเองนะครับส่วน skill ที่ 2 ก็เช่นกันเป็น skill โจมตีธรรมดาเหมือนกัน ก็ใช้ร่วมกับ Assassin ได้เช่นกันนะฮะ mana ใช้อยู่ที่ 7 นะครับ cooldown 7 วินาที skill ที่2นะครับเป็น skill โจมตีนะครับแต่มีเอฟเฟกต์พิเศษนะครับก็คือการโจมตีติด critical mana ที่ใช้อยู่ที่ 11 cooldown อยู่ที่ 9 วินาที skill ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ skill สีฟ้า อัพได้ทั้งหมด 3 เลเวลด้วยกัน skill นี้นะครับจะเพิ่มเอฟเฟกต์นะครับลดพลังป้องกันของศัตรูด้วยมากสุดอยู่ที่-5นะครับน้อยสุดนะครับเลเวล1อยู่ที่-3นั่นเองก็บอกได้เลยว่าปวดมากๆนะครับสำหรับ skill นี้นะครับ skill ต่อมานะครับ skill นี้จะเป็น skill ที่สามารถดันศัตรูนะครับหรือว่าดัน monster นะครับกระเด็นไปข้างหลังได้นะครับก็อัพได้ทั้งหมดเลเวล2นั่นเองนะครับมีการใช้ mana ทั้งหมดนะครับ19 หน่วยนะครับแล้วก็ในส่วนของการ cooldown นะครับอยู่ที่ 12 วินาทีนั่นเองนะ skill สีม่วงแล้วนะครับก็บอกได้เลยว่า skill นี้ค่อนข้างจะดีนะครับสำหรับ skill นี้นะครับอัพได้ทั้งหมด2เลเวลนะครับเมื่อโจมตีศัตรูนะครับลด mana ของศัตรู 10%อันนี้นะครับถือว่าดีมากๆแล้วก็ skill cooldown เนี่ยนะครับค่อนข้างน้อยนะครับอยู่ที่ 14 วิอาจจะต้องโจมตีสักประมาณ 3-4 รอบนะครับก็อาจจะลบ mana ได้ถึง 30-40%เลยทีเดียวก็ถือว่าเอาไว้ใช้ในส่วนของการตอดในการ PVP ได้นั่นเองตัวละครไหนที่ใช้ mana เยอะๆนะฮะสกิลม่วงอันที่2นะครับอัพได้ทั้งหมด2เลเวลนั่นเองนะครับสกิลนี้นะครับเป็นการโจมตีปกตินะครับแล้วก็มีเอฟเฟกต์เพิ่มค่าแม่นยำด้วยนะครับก็บอกได้เลยว่าค่อนข้างดีนะครับ mana ที่ใช้อยู่ที่ 35 นะครับ cooldown อยู่ที่ 17 นะครับลองสังเกตดูนะครับสำหรับอาชีพนักธนู cooldown สกิลไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะครับสกิลม่วงที่3นะครับอัพได้ทั้งหมด2เลเวลเหมือนกันนะครับแต่สกิลนี้นะครับจะลดพลังป้องกันในส่วนของ PVP เท่านั้นนะครับอยู่ที่ 7 หน่วยนะครับมากสูงสุดอยู่ที่ 15 หน่วยนั่นเอง แล้วก็สกิลนี้นะครับจะไม่ส่งผลในด้าน PVE นั่นเองนะครับจะส่งผลตรงๆเลยนะครับสำหรับด้าน PVP สกิลม่วงอันสุดท้ายนะครับก็อัพได้ทั้งหมด2เลเวลเช่นกันสกิลนี้นะครับเมื่อเพื่อนๆนะครับโดนโจมตีด้วยสกิลนี้นะฮะหรือว่าศัตรูนะครับโดนโจมตีด้วยสกิลนี้นะครับจะได้รับผลเอฟเฟกในการ heal เนี่ยลดลง 50% นะครับจาก heal เลือด 100 นะครับอาจจะ heal เลือดได้แค่ 50%เท่านั้นเองนะครับก็สกิลนี้ค่อนข้างป่วนดีเหมือนกันนะครับแต่ว่า mana ที่ใช้เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ53 เลยนะครับแล้วก็ cooldown ก็ค่อนข้างนานนะครับ26 วินาทีสกิลถัดมาสีส้มนั่นเองนะครับก็สกิลนี้บอกได้เลยว่าค่อนข้างดีนะครับสกิลนี้นะครับจะมีเอฟเฟกต์ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าเป็นสกิลที่พิเศษมากๆ อัพได้สูงสุด2เลเวลเช่นกันนะครับ mana ที่ใช้อยู่ที่ 52 cooldown สกิลอยู่ที่ 20 วิสกิลนี้เป็นสกิลประเภท debuff debuff ทั้งหมดนะครับจะอยู่ที่ 2 วินาทีนะครับก็คือ 1 เลยนะครับลบ buff พลังป้องกันทั้งหมดของศัตรูนะครับแล้วก็ติดสถานะล็อกขาด้วยนะครับเป็นเวลาทั้งหมด 2 วิเช่นกัน ก็บอกได้เลยนะครับว่าสกิลล็อกขาดีมากๆนะครับสำหรับในส่วนของการ PVP และการ PVE ด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับจะเป็นสกิล buff ซะส่วนใหญ่แล้วนะฮะสกิลแรกนะครับสำหรับสกิล tier แรกนะครับก็อัพได้ทั้งหมด2เลเวลเช่นกันนะครับเป็นสกิลเพิ่ม base damage ให้กับตัวละครของเรานะครับ base skill นะครับก็จะเพิ่มทั้งหมด 6 หน่วยนะครับก็จะอยู่ที่เลเวล2นะครับเลเวลแรกจะอยู่ที่ 3 หน่วยนั่นเองนะครับสำหรับสกิล buff ต่อมานะครับสำหรับอาชีพ Archer นั่นเองนะก็สกิล buff อันนี้นะครับเพิ่ม cri damage ให้กับตัวละครของเราเวล1นะครับอยู่ที่5นะครับเวล2อยู่ที่ 10 เลยนะฮะก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับสกิลที่2นะครับสำหรับสกิลสีเขียวนะครับก็อัพได้ทั้งหมด2เลเวลเช่นกันนะครับจะส่งผลต่อค่า PVE นะครับทั้งหมด 5 หน่วยถึง 10 หน่วยนะครับแล้วแต่เลเวลของสกิลนะครับจะเพิ่ม PVE damage นั่นเองนะครับสกิลที่3นะครับสีฟ้านั่นเองนะครับอันนี้บอกได้เลยว่าค่อนข้างดีนะครับสกิลนี้นะครับจะเป็นสกิล buff นะครับได้รับ damage เพิ่มเติมนะครับจากสกิล 30 วินะครับและก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับสกิลสีฟ้าก็หาค่อนข้างง่ายนะครับ สกิลสีม่วงอันต่อมานะครับจะเป็นสกิล buff อีกเช่นกันนะครับเพิ่มความเร็วในการใช้สกิล 20%นะครับแล้วก็ลด cooldown ลง 10%นะครับแล้วก็ในส่วนของถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่มีเลเวลสกิลอยู่ที่เลเวล2นะครับจะเพิ่ม damage ระยะไกลนะครับ10 หน่วยนั่นเองนะครับถือว่าดีมากๆนะครับสกิลนี้เป็นสกิล buff ที่ค่อนข้างโอเคอยู่เหมือนกันนะครับอยู่ได้ทั้งหมด 60 วินาทีก็เอาไว้ใช้ในส่วนของการ PVP ได้นั่นเองหรือว่าทำการล่าบอสนะครับใช้ mana อยู่ที่ 52 นะครับ cooldown 3 วิเท่านั้น อันนี้ถือว่าโอเคมากๆนะครับสกิลถัดมานะครับสำหรับสกิลสีม่วงที่2นะครับ สกิลนี้นะครับสามารถที่จะทำการเปิดหรือปิดได้นั่นเองนะครับ ก็เอาไว้ใช้ในส่วนของการยิงธนูเป็น hit hit มากกว่านะครับสำหรับสกิลนี้นะครับเพิ่มระยะการโจมตีนะครับแต่นะครับลด damage ลงถึง 20 หน่วยนะครับแต่จะใช้ mana เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ 50%และยังเพิ่ม damage อีก 10 หน่วยนะครับก็บอกเลยว่าค่อนข้างดีนะครับเอาไว้ใช้ในส่วนของการตอดหรือว่าล่าบอสซะส่วนใหญ่นะครับสกิลถัดมานะครับสกิลสีม่วงนะครับที่มีเอฟเฟกต์สีทองอร่ามนะครับสกิลนี้นะครับเป็นสกิล debuff นะครับทำให้ศัตรูนะครับไม่สามารถล็อกเป้าหมายได้นั่นเองนะครับหรือว่าทำให้ศัตรูตาบอดนั่นแหละสกิลสุดท้ายนะครับของสกิล buff นะครับแต่สกิลนี้นะฮะเป็นการโจมตีแบบกลุ่มนั่นเองนะครับเพิ่ม damage ให้กับตัวละครของเราด้วยค่อนข้างเยอะนะครับในส่วนของ mana นะครับใช้อยู่ที่ 88 นะครับ cooldown อยู่ที่ 27 วินาทีนะครับสามารถอัพได้ทั้งหมด2เลเวลด้วยกันนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับในส่วนของสกิลโจมตีของอาชีพ Archer นะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับ รู้สึกว่ามันโกงไหมนะครับ หรือว่ามันก็โอเคนะครับ หรือว่าเฉยๆนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับอาชีพ Archer นะครับเดี๋ยวเรามาดู passive กันต่อเลยแล้วกันนะครับ เพื่อจะไม่ให้คลิปวิดีโอนี้ยาวเกินไปนะครับสำหรับในส่วนของประเภท passive สกิล passive นะครับเพิ่มพลังป้องกัน 2 หน่วยนะครับมากสูงสุดอยู่ที่ 4 หน่วย สกิลที่2นะครับเพิ่มความแม่นยำให้กับตัวละครของเราอัพสูงสุดเลเวล2เช่นกันเพิ่มทั้งหมด 4 หน่วย และก็สกิลที่3นะครับอัพได้สูงสุดเลเวล3นะครับก็คือเพิ่มค่า critical สูงสุดถึง 4 หน่วยนั่นเองนะครับสกิลที่3นะครับสำหรับสีเขียวนั่นเองนะครับก็อัพได้สูงสุดเลเวล3นะครับเพิ่มหลบหลีกระยะไกลนะครับแล้วก็เพิ่มหลบเวทด้วยนะครับรวมไปถึงถ้าเกิดอัพถึงเลเวล3นะครับสกิลนะครับเพิ่มพลังป้องกันโจมตีไกลนะครับแล้วก็ใกล้ด้วยถึง 3 แล้วก็ 3 เลยนะครับเพิ่มพลังป้องกันโจมตีใกล้และไกลนะครับ3หน่วยนะฮะแล้วก็อันนี้เลยนะครับสำหรับในส่วนของสีเขียวหาง่ายมากๆนะครับก็คือเพิ่ม damage ของอาวุธนั่นเองนะครับมากสูงสุดถึง 20 หน่วยสำหรับเลเวล2สกิลถัดมานะครับสกิลเจาะเกราะนะครับก็ไม่ว่าจะอาชีพไหนก็จะมีทุกอาชีพแหละนะครับสำหรับสกิลนี้นะฮะก็เพิ่มค่าเจาะเกราะถึง 15 หน่วยเลยนั่นเองนะครับสกิลถัดมาจะเป็นสกิลเฉพาะอาชีพแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสกิลอาชีพ Archer นั่นเองนะครับอัพมากสูงสุดถึงเลเวล3นะครับสกิลเอฟเฟกก็คือประสิทธิภาพในการใช้ยาเพิ่มขึ้นนะครับก็คือเราสามารถที่จะปั๊มยาแล้วก็เด้งเลือดได้เยอะมากขึ้นนะครับแล้วก็ base damage ในการโจมตีเพิ่มถึง 2 หน่วยมากสูงสุดถึง 8 หน่วยนะครับเพิ่มค่า critical เลเวล3สกิลนะครับเพิ่มในส่วนของลด damage ในการโจมตีเวทนะครับ 3%นะฮะแล้วก็สกิลม่วงถัดมานะครับสำหรับในส่วนของสกิลนี้อัพได้สูงสุดถึง3เลเวลก็เพิ่ม Max HP 2,000 นะครับสูงสุดอยู่ที่ 8,000 นะครับประสิทธิภาพในการใช้ยาเพิ่มขึ้นนะครับแล้วเลเวล3ของสกิลนะครับอัตราใช้ยาเพิ่มขึ้นอีก 10%นะฮะสกิลที่3นะครับสำหรับสีม่วงนั่นเองนะครับก็เป็นคนใส่ชุดเกราะนะครับอัพสูงสุดถึง3เลเวลเช่นกันนะครับลด damage 25 นะครับแล้วก็ damage ที่ได้รับจากสกิลลดลง 1.5% แล้วก็เลเวล3ของสกิลนะครับลด damage จากสกิลลดลงอีก 2%นะครับถือว่าดีมากๆ แล้วก็น่าจะมีทุกอาชีพนะครับสำหรับในส่วนของสกิลม่วงอันนี้นะฮะ แล้วก็สกิลนี้นะครับสำหรับสีทองมีทุกอาชีพแน่นอนนะครับเพิ่ม damage ให้กับตัวละคร 30%นะครับหรือว่าเพิ่มพลังโจมตีนั่นเองสกิลถัดมานะครับสกิลเฉพาะอาชีพนะครับแล้วก็จะต้องทำเงื่อนไขบางอย่าง ถึงจะปลดล็อกในส่วนของสกิลพวกนี้ได้สกิลแรกนะครับเมื่อโจมตีศัตรูนะเพิ่ม damage ขึ้นนั่นเองนะครับสกิลที่ 2 สีฟ้านะครับโจมตีศัตรูครบ 5 ครั้งเพิ่ม damage เพิ่มเติมสกิลถัดมานะครับเมื่อโจมตีศัตรูนะครับจะได้รับ mana เพิ่มขึ้น 10 หน่วยอันนี้ถือว่าดีมากๆสกิลถัดมานะครับสำหรับสีฟ้าเมื่อโจมตีศัตรูนะครับเพิ่มความแม่นยำแล้วก็เพิ่ม cri ด้วยนะครับอย่างละ 5 แล้วก็ 15 สูงสุดอยู่ที่ 8 แล้วก็ 23 นั่นเองสกิลถัดมานะครับสำหรับสกิลนี้นะฮะสีฟ้าเรืองแสงนะครับเมื่อโจมตีศัตรูนะครับจะเพิ่ม damage ให้กับตัวละครของเรานะฮะ แล้วก็สกิลสุดท้ายนะครับสีม่วงนะครับเมื่อฆ่าศัตรูนะครับจะ reset cooldown สกิลบางสกิลนะครับก็น่าจะเป็นสกิลนี้นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับน่าจะเป็นสกิลนี้หรือว่าสกิลนี้นั่นเองนะครับก็ถ้าเกิดผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของ passive ของอาชีพ Archer นะครับเป็นยังไงกันบ้าง รู้สึกถึงความเก่งและความโกงหรือเปล่านะครับถ้ารู้สึกก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยแล้วกันนะครับสำหรับอาชีพธนูเนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็นอาชีพที่ค่อนข้างจะครบเครื่องพอๆกับ Warrior นะครับหากแต่ตัวละครมันอาจจะบางไปหน่อยนะครับหรือว่า damage อาจจะน้อยไปหน่อยแต่เสริมด้วยในส่วนของการ CC นะครับก็คือการล็อกขารวมไปถึงการโจมตีกระเด้ง แล้วก็สามารถที่จะทำการโจมตีติด critical ได้ค่อนข้างเยอะนะครับรวมไปถึงลด damage และก็เพิ่มพลังป้องกันให้กับตัวละครค่อนข้างดีนะครับรวมไปถึงเราสามารถที่โจมตีเป็นกลุ่มได้ และเพิ่มในส่วนของการโจมตี PVE damage ด้วยนะครับก็ถือว่าค่อนข้างจะครบนะครับในการฟาร์มนะครับแต่ในส่วนของ PVP ก็อาจจะไม่ได้โดดเด่นเท่าไหร่นะครับแต่ก็สามารถเล่นได้เช่นกันนะครับเพราะว่าในส่วนของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับนักธนูก็เป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่ได้รับความนิยมค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่าเป็นอาชีพที่เล่นง่ายนะฮะก็ยังไงก็ฝากติดตามช่องผมด้วยละกันนะครับสำหรับการรีวิวเกม Night Crows นะครับถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้ผม NutserX ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีสวีดัตไว้เจอกันครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยละกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายไว้เจอกันวันที่ 12 มีนาคมนี้ละกันนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย